หว่าง Serum กับ Moisturizer อันไหนดีกว่ากันสำหรับผู้ชายนะวันนี้พี่หมีมีคำตอบว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับขอดีนึงเนี่ยพี่หมีก็ได้ลงลงเข้าไปในแบบพวกขายเครื่องสำอางหรือเครื่องความครีมเนี่ยเขาก็บอกว่าผู้ชายเนี่ยพี่หมีก็เลยตั้งถามว่าผู้ชายเนี่ยใช้อะไรดีเขาก็มีคนแนะนำมาบอกว่าคนที่ใช้ Moisturizer นะที่จะดีต่อผู้ชายมากกว่าเพราะมีให้ความชุ่มชื่นผู้ชายที่หน้าแห้งเป็นขุยแล้วก็คือมีอาการแบบอาจจะเป็นสิวอะไรเนี่ยคือ Moisturizer เนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับดีกว่า Serum ซึ่ง Serum เนี่ยไม่ได้เหมาะกับผู้ชายมากนะครับรายการสถาบันของอเมริกาก็บอกว่าการที่ใช้ Moisturizer เนี่ยก็คือดีต่อผู้ชายมากนะครับบางทีบางยี่ห้อเนี่ยเขาผมครีมกันแดดลงไปด้วยนะ เอส พี เอฟ สามสิบ ทำให้หน้าเราเนี่ยได้สองตัวเลยครับตั้งแต่หน้าใสหน้าชุ่มชื้นแล้วก็มีกันแดดในตัวด้วยถือว่าดีมากๆเลยวันนี้พี่จะมาแนะนำสองตัวที่ถือว่าราคาไม่แรงแล้วก็เหมาะกับบ้านเราแล้วก็เหมาะกับทุกคนที่จะมาซื้อหาต้องได้นะครับอันที่หนึ่งก็คือก็คือ นิวโจจีน่านะครับก็คือตัวนี้ก็คือเป็นแบรนด์เดียวกันแต่ว่าที่เนี่ยเป็นโฟมล้างหน้าซึ่งพี่หมีได้โอกาสได้ใช้คือว่าดีมากแอบเข้ามาใช้นะดีมากเลยทุกคนต้องมาลองกันว่าเป็นยังไงนะพี่หมีก็ไม่เคยใช้นะแต่ต้องมาซื้อลองนะใครสนใจตอนนี้ Lazada นะครับมีโปรเก้าเก้าเก้าแล้วลดเยอะมากนะครับใครเข้าไปดูได้เลยเดี๋ยวพี่หมีจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างว่าเออราคาลดขนาดไหนเราเข้าไปดูกันเลยนะครับผมส่วนลดลดซื้อขั้นต่ำไม่มีขั้นต่ำนะลดทุกออเดอร์นะครับผม Lazada เก้าเก้าของที่อื่นเนี่ยหมดแล้วแต่ของ Lazada ถึงวันที่สิบเอ็ดนะเข้าไปดูกันได้นะครับผมวันนี้วันสุดท้ายนะครับซึ่ง นิวโจเนล่านี่ก็คือหน้าสะอาดเดี๋ยวพูดถึงเรื่องนิดนึงก่อนเราโฟมล้างตัวนี้คือหน้าสะอาดแล้วก็หน้าเนียนแต่ไม่ให้พี่พิมพ์เม็ดสิวเลยถูกหน้าใสขนาดนี้นะครับใครใครไม่เคยลองลองลงได้นะครับแนะนำนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นเซราวีนะอันนี้เลยนะครับก็คือถือว่าเซราวีนี่ก็คือเป็นแบรนด์ดังแล้วก็เป็นคนที่มีอย่างยาวนานนะครับเชื่อถือได้นะครับคือสองตัวนี้นะครับรับรองเลยว่าทำให้เราหน้าใสขึ้นแล้วก็สิวลดลงแน่นอนนะครับใช้อย่างเป็นประจำนะครับใช้ตั้งแต่เช้าเย็นได้เลยนะครับผมใครสนใจก็เข้าไปตามมาได้นะถือว่าพี่หมีจะมารีวิวอยู่ที่ว่าซื้อมาแล้วเนี่ยจะใช้แล้วมันจะเป็นยังไงนะเอาพี่หมีก็ไม่เคยใช้นะเราลองมารีวิวไปพร้อมๆกันดีกว่าว่าหน้าเราจะดีขนาดไหนบ๊ายบาย